สวัสดีค่ะ ธนัชพร นิมิตชัยนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนการใช้ Effect Find Edges ใน After Effects ค่ะ ก็เริ่มแรกเราก็จะ New Composition ก่อน ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ปรับตามนี้เลย เสร็จแล้วก็กดโอเค ฟึบ เสร็จแล้วเราก็ ไปที่ Type 2 แล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้ขึ้นมา แบบนี้ แล้วก็เลื่อนมานิดนึง เสร็จแล้วก็ไปที่ Effect ค่ะ พิมพ์ไปว่า อ้าว ผิด ไฟ นี่ Find Edges นะคะ เสร็จแล้วก็เลือก แล้วก็ลากมาเลย ฟึบ ก็จะได้แบบนี้ ถ้าเกิด invert มันก็จะเป็นแบบสีตรงข้ามอะ เป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็น Blend with Original ก็ จะเป็นการเติมสีลงไปแบบนี้ เวลาเราจะใช้อย่างเงี้ย ก็ กด keyframe ไปทีนึง แล้วก็เลือก แล้วก็เลื่อน playhead ไป ฟืบ เสร็จแล้วเราก็ เนี่ย เราก็เติมสีมันลงไปแบบนี้ แล้วก็ลอง เล่นดู มันก็จะได้แบบนี้ ฟืบ เสร็จแล้วค่ะ